สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนเศรษฐีและอนาคตเศรษฐี Cryptocurrency ทุกคนทุกท่านนะครับ อังคารที่ 5 ธันวาคม 2023 วันนี้Fear and Greed Index 75 จากเมื่อวานนี้ 74 กับบรรยากาศแห่งความเขียวขจีที่ดูเหมือนจะไม่หยุดยั้งนะครับ Bitcoin ไปสัมผัส 42,000 ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อนสมาชิกหลายท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกหลุดดอยแล้วนะบางท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกใบลาออกในมือมันสั่นไปหมดแล้วครับ ท่านนี้บอกผมฟังลาออกของบิลลี่โอแกนวนไปวนมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ บางท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกพี่ผมกำลังดู แคตตาล็อกของ Lamborghini อยู่นะครับ ก็ FC ช่อง DuuTorPai หลายคนประสบความสำเร็จไม่ธรรมดานะครับ หลายคน moon หลายคนหลุดดอยแล้วแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ออกอย่างนี้ต้องลาออกจะขอลาออก
เรื่องแรกมาพูดถึงท่านนายิบบุกิลี่ของเรา ท่านนายิบล่าสุดออกมาทวีตโจมตีสื่อข่าวนะสื่อข่าวที่เคยโจมตีเอลซัลวาดอร์เคยโจมตีนายิบบุกิลี่นะท่านเขียนประมาณนี้ท่านบอกว่า ถึงพวกสื่อข่าวต่างๆที่เคยโจมตีเอลซัลวาดอร์เคยโจมตีผม หลายสื่อข่าวเนี่ยเขียนข่าวว่าเราขาดทุนนะเขียนข่าวว่าเอลซัลวาดอร์เนี่ย ล้มละลายเพราะ Bitcoin นะครับผมขอพูดวันนี้เลยเราไม่ได้ขาดทุนและถ้าเราขาย Bitcoin ทั้งหมดวันนี้เนี่ยเรากำไรอยู่ที่ 3,620,277 ดอลลาร์สหรัฐ แต่เราจะไม่เทขายนะครับ ก็พวกสื่อข่าวท่านบอกว่าสื่อข่าวพวกนี้เนี่ยควรจะไปทำการบ้านมาใหม่และถ้าคุณยังเรียกตัวเองว่าเป็นสื่อข่าวคุณควรจะแก้ข่าวและขอโทษเราอย่างเป็นทางการ นะ ก็ท่านนายิบบุกิลี่ตอนนี้เป็น นายิบ หัวเราะที่หลังดังกว่านะครับหลายสื่อข่าว แล้วก็ฝ่าย opposition นะฝ่ายตรงข้ามของแกเนี่ยก็ออกมาโจมตีตั้งแต่หลังจากที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ เปลี่ยนกฎหมายมาใช้ Bitcoin เป็น legal tender นะครับก็ว่ากันไปนะตอนนี้ไม่ขาดทุนแถมกำไรอีกนะครับ ต่อไปมาพูดถึงศูนย์ข่าว CoinDesk ล่าสุดมีข่าวว่า CoinDesk เนี่ยเขาจัดอันดับผู้ทรงอิทธิพลต่ออุตสาหกรรมคริปโตในปี 2023 ชื่อคนใหญ่คนโตคนดังเข้าไปอยู่ใน list เพียบเลยนะครับทั้งคุณแบรด การ์ลิงเฮาส์ CEO ของ Ripple คุณแซม อัลแมนจาก ChatGPT คุณไบรอัน อาร์มสตรองจาก Coinbase แล้วก็อีกหลายท่าน แต่บุคคลที่ชุมชนคริปโตไม่ปลื้มเท่าไหร่แต่อยู่ใน list แน่นอนประธานแกรี่นะครับเขาเขียนอย่างนี้นะครับบอกว่า no regulator or law enforcement official had as much influence on crypto this year but is นะประมาณว่า ไม่มีหน่วยงานกำกับดูแลหรือผู้บังคับใช้กฎหมายท่านใดที่มีอิทธิพลต่ออุตสาหกรรมคริปโตในปีนี้เท่ากับแน่นอนแกรี่ เกนสเลอร์จุดๆๆนะครับ ก็อ่านแล้ว ไม่พูดดีกว่าอารมณ์เสียนะครับ ส่วนคุณไบรอัน อาร์มสตรองถามว่า เหมาะสมไหมที่เป็นผู้ทรงอิทธิพล บนอุตสาหกรรมคริปโต คุณไบรอัน อาร์มสตรองเนี่ยผมเคยชอบแกผมเคยชอบจุดยืนของแกนะครับแต่หลังจากพี่ตีซีซีถูกจับเนี่ยแกออกมาให้สัมภาษณ์และแกพูดประมาณว่าตอนนี้อุตสาหกรรมคริปโต เอาสิ่งไม่ดีออกไปแล้วเราขจัดบุคคลหรือสิ่งไม่ดีออกจากอุตสาหกรรมคริปโตแล้วจากนี้ไป Cryptocurrency หรืออุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับซึ่งเป็นคำพูดที่ไม่ค่อยแมนเท่าไหร่นะคุณจะทำดีคุณทำดีไปคุณจะต่อสู้เพื่อชุมชนต่อสู้ไปนะแต่พี่ตีซีซี ไม่เคยออกมาเปรียบเทียบใครไม่เคยออกมาว่าใครลับหลังผู้ชายที่เป็นผู้ชายจริงๆเนี่ย เขาไม่โจมตีใครซีซัวแบบนี้นะครับก็เพื่อนๆทางบ้านคิดไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึงศูนย์ข่าวบลูมเบิร์กนะล่าสุดนักวิเคราะห์จากบลูมเบิร์กนะครับเขาออกมาทำนายเขาบอกว่า Bitcoin Spot ETF ถ้าผ่านเนี่ย Bitcoin จะไปแตะ 500,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ17ล้านบาท นะครับ วันนี้ Bitcoin อยู่ประมาณ1,400,000 บาทนะถ้าไป แตะ17ล้านก็ขาดอีก15ล้าน6แสนบาทโดยประมาณ นะครับ ก็เพื่อนๆคิดไงเป็นไปได้ไหม Bitcoin 17ล้านบาทนะทุกครั้งที่ผมอ่านข่าวนักวิเคราะห์ประเมินราคานี้นักวิชาการประเมินราคานี้ อ่านแล้วผมแบบ นี่แหละนี่คืออาชีพในฝันนะผมอยากเป็นนักวิเคราะห์ผมอยากเป็นเหมือนนักข่าวกรมอุตุนะพรุ่งนี้ฝนจะตกฝนไม่ตกพรุ่งนี้ผมก็มาทำงานนะครับถ้าผมบอกเนี่ยหลัง Bitcoin halving Bitcoin ไปแตะล้านถ้า Bitcoin ไม่แตะล้านดอลลาร์วันรุ่งขึ้นผมก็มาทำงานเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงถ้า Bitcoin Spot ETF ผ่าน Bitcoin ไปแตะ 500,000 ดอลลาร์สหรัฐเขาไม่ได้บอกไทม์ไลน์เป๊ะๆนะครับคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม